มีคนบอก80,000ที่ใครบอก80,000
ถ้าไม่ชนทริปอ่ะก็โอเค คือถ้าปลายปีอ่ะยังพอได้อ่ะแต่ถ้า
ยังไม่ทราบวันยังไม่ทราบวันใช่ไหมคะ
ประมาณเมษา
เมษา ปัญหา
ไปไหม
เปล่ามันเป็นวงวนรอบที่นั่นถ้าจะนั่นต้องไปแลก น้องมันจัดที่สอน
ต้นเดือนพฤษภา
ยน
สบายแบกของกลับไงเนี่ย
อ้าวเมษา
บอกว่าบุกไม่มา
ไม่แต่ว่าแลกไม่ได้แลก
ไม่อาจจะเอาไปกับพี่ป้อมอ่ะแต่มันมีกีตาร์ฝากไว้ที่นี่ใช่ไหมเออ
มันมีคน
แลกไม่ยากแต่ว่า
แต่จะไปยาก
ใครเราบ้าง
พี่ไม่ปวด
กีตาร์ไปไหนอ่ะ
เอาดูว่าจะให้ของเก็บรถเหรอ
อ๋ออยู่นู่น
ไม่เดี๋ยวไปอยู่ข้างหลัง
โอ้โห ขอบคุณครับ
โอ้โหนี่ชอบ
ปินเลยป่ะ
อยากกินด้วย
เออแม็ก
มันเป็นไก่
โอ้โหนี่ชอบ
มีไก่ด้วยเหรอครับ
มี
ของเล่นอ่ะ
กล่องเปล่ามันเหมือน Happy Meal อ่ะ
มีอะไรบ้างครับในนี้
โอ้ยมันมีพลาสติกอยู่ 3-4 ชิ้นอ่ะ เอาไปต่อ
แสดงว่ามันบินออกไปแล้ว
ไม่มันมีกระดูกไก่
ไว้แบ่งเนสด้วย
แบ่งยังไงล่ะกลับแล้ว
ถ้าของกินนี้หมดสิทธิ์
อ้าว
ไปกินหมด
ไม่ขอโทษไม่มีถุงแบ่ง
ไม่ค่อยเหลือถึงเมตร
กลับไงตรงไปกลับไง
อะไรนะ
กลับไง
เดี๋ยวติดรถพี่ป้อมไปเรียกแท็กซี่หน้าหมู่บ้าน
ผมยาวเสียงยังพี่อยู่เลย
ใกล้หายยังไหม
ทำผมม้าเลย
หา
หายยัง
ทำผมบ๊อบ
หายากอ่ะไอ้พวกน้ำมูกอ่ะ
แน่แน่ ผลไม้ที่ให้ไปก็กิน
ได้กินยา
ตอนซ้อมอ่ะมันเหนื่อยไงมันมีแต่น้ำเย็นก็กิน ช่างมันไม่สนแล้วเหนื่อย
ก็มันล้นมา
ไม่เป็นอ่ะ
กินเลยเยอะๆกินวิตามินซี
วิตามินซีเหรอ
พี่กัน
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่เนี่ยแต่ว่าก่อนมาก็ไปซื้อของด้วยกันมา
ทำผมมาทำดีๆผมมา
อ๋อ
สะบัดอีกสะบัดได้เป็นผมมา
นะ
อีก
โอ้หน้าแดง
หน้าแดงเพราะฉันเอง
อ๋อเหรอ
ขอโทษ
ทำไม
เปิ้ล
จะไปยืนตรงนี้ก็จะติดทุกกล้อง เออจริง ทำไมแบตแฟลชมันไม่ขึ้นน่ะ
มันต้องมีที่เปิดตรงนี้
มันต้องเปิดเองเหรอ ต้องเปิดเองเหรอ
ไม่ออกจากบ้าน
ไม่มีเวลาแล้วป้านีซ้ายดิ
ไม่ถ้าออกหน้าซอยก็ซ้ายถูกไหม ต้องยูเทิร์นถูก
ทำไมเปิดแฟลชแล้วมันถ่ายไม่ได้อะ
ออกหน้าปากซอยซ้ายแล้วเจอขวาเลี้ยวขวา
ไม่ของไบร์ทอ่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลย หน้าหมู่บ้านเนี่ยเราก็เลี้ยวขวาไปได้ไม่เหรอ
ไปจะขับ
เอาหมวก เน้นมาแล้ว